แล้วผมโดนยิงไปแล้วก็ก็หยุดตรงนี้หยุดหยุดหยุด
ครับผม
ได้ไหมอะอยากมีอะไรอย่างเงี้ยไหนๆก็มหาอุดแล้วอะอะไรเนี่ยครูมันดูการ์ตูนแปลงร่างเยอะ
แล้วก็กลับมาถึงพูดเกสอ่ะโอเคเข้าใจแล้วพี่
เฮ้ยคุยอะไรกันวะ รอนานแล้วด้วย ไม่เอาดิไม่เท่ มีกุญแจมือไงให้มันไขไม่ได้มันต้องแบบแคลกแจร่วง
แหมอยู่แหอยู่ไหน
เวทมนต์
เล่นเลยนั่ง
ขออีกทีขออีกทีเดี๋ยว
ผมถอยหลังถอยหลัง
อันเนี้ย เกิดจากการซ้อม ไอรอนแมนอันเนี้ยแมวข่วนอันเนี้ยแมวข่วน เดี๋ยวนะ
เดียวในหัวใจ ที่ฉันนั้นไม่เคยจะหยุดรัก